ความลับคนมีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณคือผู้ที่มีบุญมาเกิด สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ผู้มีบุญและบารมีทุกท่าน ในคลิปนี้จะขอนำเสนอเรื่องราวของคุณที่มีลายมือกากบาท อยู่ตรงกลางฝ่ามือ คุณเป็นคนอย่างไร ดวงชะตาชีวิตคุณเป็นเช่นไรนั้น ห้ามพลาดในคลิปนี้ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นการเปิดดวงชะตา และเพื่อจะไม่พลาดคำทำนายในคลิปต่อไปนะคะ เรื่องราวในต่อไปนี้ ต้องบอกก่อนว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วย ท่านผู้ฟังทุกท่าน หลายคนอาจจะยังมีข้อสงสัย เกี่ยวกับคนที่มีเส้นลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ซึ่งอยากจะรู้ แต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ บางคนมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ในข้างซ้าย ข้างเดียว บางคนมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ข้างขวาข้างเดียว และบางคนนั้น ก็จะมีทั้งสองข้าง และบางคน เครื่องกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นเครื่องหมายคูณ บางคน เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ก็จะเป็นเครื่องหมายบวก แต่ทุกท่านรู้หรือไม่ว่า สัญลักษณ์ที่คุณมีนั้น จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งไม่มีใครบอกคุณ ในคลิปนี้ เราจะมาเฉลยความหมายของลายมือกากบาทกัน ว่าจะมีผลกับชีวิตอย่างไร ซึ่งโดยที่ได้ทราบกันมาในเบื้องต้นว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น คือผู้ที่มีบุญบารมีลงมาเกิด คือผู้ที่จุติอยู่สวงสวรรค์ เพราะเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรม ผู้ที่มีคุณงามความดี จนได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ ซึ่งในหลักพุทธศาสนาแล้ว ถ้าอยากขึ้นไปอยู่สวรรค์ หลังความตายนั้นไม่ยากเลย ตอนมีชีวิต ให้หมั่นทำบุญทำทาน รักษาศีลห้าให้ได้ รักษาศีลแปดก็ได้ ก็จะได้ขึ้นสวรรค์แล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก หากคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น อยากจะกลับไปอยู่สวงสวรรค์เหมือนเดิม เราก็สามารถที่จะทำได้ เพียงเรานั้น ให้หมั่นทำทาน รักษาศีลห้า และปฏิบัติภาวนา เรื่องนี้ หลายคนอาจจะยังไม่เชื่อ แต่ก็ฟังเอาไว้ อย่าได้ประมาทกับชีวิต จะเป็นการดีที่สุด แต่สำหรับคนที่เคยเจอ สิ่งลี้ลับ ทุกคนที่ได้มาเจอแล้ว ก็จะบอกว่า เชื่อกันทั้งนั้น เรามาดูเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะเริ่มจากเส้นที่อยู่ใต้เส้นหัวใจ และอยู่เหนือเส้นสมอง กากบาทที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นหัวใจ และเส้นใต้สมอง และเป็นคนกากบาทที่มาตัดเส้นวาสนา หรือบางคน อาจจะไม่มีเส้นวาสนา อาจจะขึ้นมาลอยๆ เป็นกากบาทก็มี เส้นที่ขึ้นตรงขึ้นไปแล้ว ก็พุ่งดิ่งขึ้นไปที่เส้นวาสนา จะเรียกว่าเส้นวาสนาทั้งนั้น เมื่อมีเส้นผ่าตัดเส้นวาสนา ก็จะทำให้คุณเกิดอุปสรรค ซึ่งก็เป็นเหตุผลว่าทำไม คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น บางคนชีวิตจึงได้พบแต่ปัญหา และอุปสรรคเข้ามาในชีวิตไม่หยุดหย่อน มักจะเกิดเรื่องราวที่ทำให้ต้องปรับตัว และแก้ไขปัญหา ต้องต่อสู้ก่อน จึงจะพบกับความสำเร็จในทุกๆครั้ง เพราะเส้นวาสนาของเรา หมายถึง การเงิน การงาน ความรัก และความสำเร็จ แต่ก็ถูกอีกเส้นมาตัดมันก่อน ก็เลยทำให้เรามีอุปสรรคนั่นเอง และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่า เราคือตัวแทน ที่สวรรค์นั้น ได้ส่งมาให้ขัดเกลาตัวเอง ต้องพิสูจน์ความแข็งแกร่งทางกายและจิตใจ จะทำให้เราเป็นคนที่อดทนอดกลั้น เป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตา ทำให้เราได้พิสูจน์ตัวเอง ก่อนที่จะเจอกับความสำเร็จนั่นเอง แต่ตรงกันข้าม ถ้าหากคนที่มีเส้นกากบาทนั้น เผลอไปกระทำความชั่ว ก็จะได้รับผลกรรมที่รุนแรง มากกว่าคนอื่นทั่วๆไปเช่นกัน ถ้าหากคุณยังไม่เชื่อ ยังจะดันทุรังกระทำความชั่ว ยิ่งจะทำให้ทุกข์กายทุกข์ใจ แต่จะรุนแรงถึงขั้น ที่จะดำเนินชีวิตต่อไปไม่ได้เลย ก็คงจะไม่ใช่ เพราะเวลาที่เราตกทุกข์ได้ยาก ลำบากมากๆนั้น ท่านก็จะยื่นมือเข้ามาช่วย เพราะนั่นคือบุญเก่าบารมีเดิม ที่ได้สะสมมาตั้งแต่อดีตชาติ ถ้าหากชีวิตของเรานั้น กระทำความดี หากชีวิตของเราดีขึ้น ก็จะไม่ใช่จะดีเฉพาะชาตินี้ ถึงตายไปแล้ว ก็จะนำพาไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปใช้ชีวิตในโลกวิญญาณก็จะดี เพราะเราได้สั่งสมบุญบารมีมา ชีวิตในบั้นปลายของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะดีดั่งที่เราปรารถนาเอาไว้ ทีนี้เรามาดูกันว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือฝั่งขวา กับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือฝั่งซ้าย ชีวิตจะเป็นอย่างไร คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือฝั่งซ้ายนั้น จะได้รับอิทธิพลจากการทำความดี ความชั่ว ที่รุนแรงกว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือฝั่งขวา แต่ถ้าคนนั้นมีกากบาทกลางฝ่ามือทั้งสองข้าง นั่นก็หมายความว่า คุณนั้นจะมาจากเทวดาชั้นสูง และให้สังเกตดูว่า กากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีลักษณะคล้ายกับเครื่องหมายคูณ หรืออีกเครื่องหมายก็คือ เครื่องหมายบวก สองเครื่องหมายนี้ ถ้าหากคุณมีสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายคูณ จะให้ผลต่อเรา นั้นน้อยกว่าเครื่องหมายบวก ผู้ที่มีสัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือเครื่องหมายบวกนั้น หากได้รับอุปสรรค หรือผลกรรม จะได้รับรุนแรงกว่าผลคูณมาก จึงต้องระมัดระวังตัวให้มาก ไม่ว่าจะเป็นการกระทำ หรือความคิด คำพูด อย่าไปเกี่ยวข้องกับความชั่ว ให้คุณนั้นรักษาศีล อยู่ในขอบเขตของความดี และผลของการทำความดีนั้น ก็จะส่งผลให้ชีวิตเรานั้น ประสบความสำเร็จอย่างที่หวังเอาไว้ แบบรวดเร็วเช่นกัน และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่ได้นำมาฝากทุกท่านนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกัน ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วย สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิป ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน จงพบแต่สิ่งที่ดี ไม่ทุกข์ไม่จน คิดสิ่งใด ก็ขอให้สมดังปรารถนาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ